มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โรงเรียนมัธยมวัดธาตุทอง ให้นักเรียนไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้ค่ะ เรียกว่าถึงแม้จะมีระเบียบที่ออกมาจากกระทรวงศึกษาธิการแล้วนะคะสำหรับเรื่องของกฎการไว้ทรงผมในสถานศึกษายังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็ยังคงเป็นโรงเรียนที่มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องการออกกฎระเบียบทรงผมของนักเรียนในแต่ละสังกัด แม้จะมีระเบียบที่ออกมาจากกระทรวงศึกษาธิการแล้ว แต่ว่าสุดท้ายยังคงเป็นโรงเรียนนะคะ ที่มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องการออกกฎทรงผมของนักเรียน ในส่วนนี้ทางด้านโรงเรียนมัธยมวัดธาตุทอง จึงได้โพสต์ภาพเกี่ยวกับทรงผมของนักเรียนในโรงเรียนนะคะ ทั้งชายและหญิง โดยระบุว่าสามารถไว้ยาวหรือว่าสั้นก็ได้ และมีกฎระเบียบอีกนิดหน่อย อย่างนักเรียนชายไม่ให้ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเลยตีนผม ส่วนด้านหน้าแล้วก็กลางศีรษะให้เป็นไปตามความเหมาะสมค่ะ ส่วนนักเรียนหญิงนะคะ หากไว้ผมยาวก็ให้ไว้ยาวตามความเหมาะสม ต้องรวบให้เรียบร้อย และติดโบของโรงเรียน ทีนี้นะคะก็มีคำถามกลับไปถึงทางโรงเรียนว่าเหมาะสมแล้วเนี่ยในความหมายของเหมาะสมของใครกันแน่ ทางโรงเรียนนะคะได้ตอบกลับว่าความเหมาะสมของนักเรียนที่เขาเองได้เลือกทรงผมให้เข้ากับหน้าตาของเขาเองค่ะ ด้วยคำตอบแบบนี้ทำเอาชาวเน็ตหลายคนพากันชื่นชมทางโรงเรียน ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนสามารถไว้ทรงผมตามที่พวกเขาต้องการได้ เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวนักเรียนเองด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ